เดี๋ยวพาไปดูอะไรแปลกๆในวัดกันหน่อย วันนี้ปัดพาไปดูนะคะ ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ปกติแล้วเวลาเราเดินเข้าวัดไปอย่างเงี้ยพี่แบงค์คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเราก็จะเห็นรูปปั้นยักษ์ไง
ครับ อ่า
แต่วัดแห่งนี้ที่จะพาไปดูเนี่ยนะคะเขาเป็นนักรบจีนทำไมต้องเป็นนักรบจีนสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร
โอ้โฮ
เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ
น่าจะมาจากขุนศึกตระกูลหยางแน่
ไม่น่าจะใช่หรอกพี่แบงค์อาจจะมีกุศโลบายอะไรบางอย่างนะซ่อนอยู่พาไปที่วัดเพียไซดอนกระชาย
<chuckles> ครับ
หมู่ที่ 5 ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลายคนก็เดินทางมาที่อุโบสถของวัดแห่งนี้นะคะ แปลกใจนี่รูปปั้นหุ่น ยืนอยู่หน้าอุโบสถค่ะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้นเคยกับรูปปั้นยักษ์แบบ thai ๆไงแต่ที่นี่เนี่ยเป็นหุ่นนักรบจีน
อา ครับ
ความสูงประมาณ 5 เมตรนะคะ นี่ถือกระบองอยู่แบบนี้เลย
โอ้โฮ
หน้าตาเคร่งขรึม
ก็ลองสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานี่โดนทุบแน่นอน <chuckles>
โดนแน่ๆ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็เดินทางมากราบไหว้พระที่วัดก็หยุดค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปชมความแปลกของหุ่นนักรบจีนเป็นรูปปั้นด้วยนะคะ พระมหาบุญยางทิติยาโน เจ้าอาวาสวัดเพียไซดอนกระชายก็เปิดเผยถึงที่มา การสร้างหุ่นปั้นนักรบจีน ยืนเฝ้าหน้าอุโบสถ ว่าเป็นแนวคิดของเจ้าอาวาสวัดรูปก่อนค่ะ ที่อยากให้อุโบสถมีรูปปั้นยืนเฝ้าหน้าด่านนะคะ ยืนเฝ้าอยู่ด้านหน้า แต่อยากให้แปลกแล้วก็แตกต่างจากวัดอื่นๆ
ครับ
ก็เลยสร้างเป็นหุ่นนักรบจีน 2 ตัว ก็เฝ้าด้านหน้านะคะ
อา
แล้วก็เฝ้าด้านหลังก็ที่ละ 2 ตัวนะคะ
ครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ ของท่านเจ้าอาวาสค่ะ
หุ่นที่อยู่หน้าและด้านหลังอุโบสถวัดเพียไสแห่งนี้ก็เป็นการคิด ที่ไม่อยากให้ซ้ำที่อื่นของท่านผู้สร้างแล้วก็ท่านจิตรกรผู้ปั้น ก็เลยนำในรูปแบบของ นักรบจีน มาแทนยักษ์วัดแจ้งวัดโพที่ เราเคยคุ้นชินใน โบสถ์ในวัดต่างๆในทั่วประเทศไทยแต่ว่าที่นี่ก็ เป็น ไอเดียความคิดของท่านเจ้าวาดรูปก่อนที่ท่านดำเนินการสร้าง แล้วก็ จิตรกรผู้สร้างร่วมกันก็ได้ ทำในรูปแบบนี้คิดว่าคงจะเป็น ที่นี่ แห่งเดียวในประเทศไทยสำหรับ
เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่สร้างรูปปั้นนักรบจีนมาแตกต่างจากวัดอื่นๆ ปกติเราเดินเข้าวัดไปเราก็จะเห็นเป็น
ยักษ์
ยักษ์วัดแจ้งอย่าง
ท้าวเวสสุวรรณบ้างอะไรบ้างนะครับที่อยู่หน้าประตูวัดเนี่ยนะครับ
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังเป็นการสร้างกุศโลบายปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสืบสานและเผยแพร่พระพุทธศาสนา เกิดความรักความหวงแหนในวัฒนธรรมประเพณี รู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะ การทำความดีและที่สำคัญคือเป็นการป้องกันมิจฉาชีพหรือคนใจบาปที่จะเข้าไปขโมยของในวัดด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ เหมือนกับรูปปั้นที่สร้างขึ้นเพื่อมีกุศโลบายอะไรต่างๆแล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแตกต่างจากวัดอื่นๆเนี่ยก็เป็นกุศโลบายให้คนเนี่ยเข้าวัดมาทำบุญกันเยอะๆไงพี่แบงค์นะ
ครับ อ่า ครับ อ่า บางคนก็ไปวัดปุ๊บแต่ก่อนเข้าวัดปุ๊บเห็นหุ่นแบบนี้ขอเซลฟี่ถ่ายรูปทางเจ้าวาดก็ไม่ได้ขัดขืนหรือว่าไม่ว่านะฮะอืม
นี่ ไม่ได้คันน่ะ ท่านใจดีค่ะท่านเปิดให้คนเข้าไปดูนะคะแล้วก็เราเห็นความแตกต่างจากที่วัดอื่นแบบนี้เนี่ยใครอยากจะไปชมความสวยงามและความแปลกของรูปปั้นนักรบจีนไปกันได้ที่วัดเพียไซดอนกระชายตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่โคราชเองค่ะ
ครับ ครับ แต่เวลาถ้าเห็นแบบว่าถ้าเป็นแบบรูปปั้นนักรบจีนนะที่อยู่ตามวัดตามวานะพี่ก็จะเห็นวัดพระแก้ว
ค่ะ
วัดพระแก้วนอกจากจะมียักษ์แล้วใช่ไหมข้างในเนี่ยบางจุดก็จะมีนักรบจีนเหมือนกัน
ค่ะ
หรือแม้แต่วัดโพแถวท่าเตียนนี่ก็มีนักรบจีนเหมือนสวมชุดอะไรเงี้ยถือมีดตรงมีดดาบกระบองกระบองอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนที่น้องปัดบอกนะฮะเป็นกุศโลบายนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วตามวัดต่างๆเขาก็จะมีรูปปั้นยักษ์ว่าคือสร้างไว้แบบเนี้ยเหมือนกับเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนกันคนที่จะเข้ามาในวัดที่คิดไม่ดีแบบเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นสมัยโบราณนะเป็นความคิดของคนยุคโบราณเนี่ยเราคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันเรื่องของโจรขโมยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
แต่ช่วงนี้นี่น่าจะต้องติดเป็นกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วย
ครับ <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ดีฮะหรือแม้แต่ศาลเจ้าตรงประตูเราจะเห็นใช่ไหมเป็นนักรบจีนเหมือนกันเหมือนเป็นเทพกวนอูบ้างอะไรบ้างถ้าในความเชื่อแบบสิ่งที่เราลี้ลับหรือว่ามองไม่เห็นนะอาจจะมีสิ่งไม่ดีหรือว่าผีสางนางไม้เนี่ยที่จะมาทำร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีจะเข้าศาลใช่ไหมก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกป้องแล้วก็คอยป้องกันนะ
สมัยใหม่เข้าไปด้วยอีกนิดนึง ค่ะ ค่ะ